สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับพี่น้องครับผม ตอนนี้พี่ๆกำลังอยู่กับช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในด้วยครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่น้องครับผมมากินข้าวน้ำกันครับ นี่ข้าวปุ้นครับผม ตำมะฮุ่งครับพี่หมวยตำใหม่ๆ ทอดปลา ลวกผักครับโอ้ยแมงวันกระไรพี่น้องครับ มันมาตามปลาแดกหรือเปล่าพี่จอย <laughs> อ่าพี่จอยทำอะไรครับผม
ทอดปลานิลมาจากนาค่ะ
พี่จอยกำลังทอดปลานิลจากนานะครับพอดีพ่อตาบุมไปหวานแหเมื่อวาน ดีครับอยู่กับอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวแล้วก็ แบบทำอาหารเป็นหมดอ่ะเออพี่จอยก็ทำได้พี่หมวยก็ทำได้
ไอหมวยตำส้มตำแล้วพี่จอยทอดปลาเสร็จแล้ว
พวกเราไม่อดแน่นอนนะครับอืม ไม่อดไม่อด อืมวันนี้จะไลฟ์สด ยันว่างเลยฮะ เมื่อไหร่ได้มาทานเบิดก่อน เออ อืมพี่ๆมากินด้วยกันนะครับผม นี่ ทอดปลาครับผม เดี๋ยวเราทอดเสร็จแล้วเราก็จะมากินกันครับโอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆมากินด้วยกันนะครับ ต้มไข่กับนี่ครับพี่น้อง ต้มไข่ทอดปลา โอ้โห เยอะแยะมากมายโอเคครับพี่น้องมากินน้ำกันครับผมครัวมืดนิดนึงครับ เดี๋ยวรอทำครัวใหม่เร็วๆนี่แหละนะครับอีกสี่วัน มากินด้วยกันนะครับพี่ๆตำมะฮุ่งครับ อืม อืมขอบคุณ ปลากินเข้มนะ กินเข้มมากแม่
อันกินนัว
ตำมะฮุ่งกับปุ่น กระหล่ำลวกไหมบอก
อืม
แม่นจ้ะ
อืมปลาตัวน้อย
ลวกมากิน
นี่พักยังไง
ผักผงชูรส
ผักผงชูรส
อืม
ผักผงชูรสคืออะไร
บำรุงสายตา ความดัน
ฮะ
บำรุงสายตาความดัน
อืม ส้มตำใหม่ๆปลาแดกหอมๆ
จำเอง ไม่ต้องซื้อ
ก็เนี่ยใส่มือนะพี่จ้อย
ค่ะขออนุญาต
เอฟ ซีขออนุญาตใช้มือนะครับ
ใส่มือจังแซ่บค่ะ
อืม
อยู่เฮี้ยงนะ ตื่นบ่ายโมงเนาะ
อืม
พี่จอยทอดแบบสีสวย พี่จอยกับพี่หมวยนี่จะทอดสีคล้ายกันมากเลย
สวยกันเฮ็ดยามหิว <laughs> ยามบ่หิวบ่อยากจะเฮ็ดผู้เดียว
ปลา ปลาอยู่นาพี่พี่อันนี้ครัวอาจจะรกน้อยนึงพี่ต้องขอโทษพี่พี่ด้วยเดี๋ยว สั่งอุปกรณ์มาแล้วแหละเดี๋ยวก็ทำครัวใหม่ ปลาอยู่นาพ่อตาผมไปตึกแหครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี พี เอฟ ซี มา มานาก็ก็ยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตึกแห
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่จอยไปเก็บมะนาวนะคะ
หืม นี่ก็
เก็บเก็บมะนาวมาแถม
อืมบาง
เก็บมะนาวมาแถม
บางเน่าแล้วล้นหรอปะ
ไปบีบเอาหน่วยใหญ่ๆมันจะมันเหลืองมันนี่นะ
อืมขอบปุ่นมาลูก
มะนาวอะมะนาวอยู่นาโตแล้วพี่พี่
แง่ง่ายค่ะเฮ็ดกระปุ่นให้ลูกนะ
นี่มันโดนไหนมัน
นะ
นี่พังยังก็คืออื่น
เฮ็ดกระปุ่นให้ลูกนะ
นี่หน่วยมันไหนนี่แหละนี่มันบีบบีบ
ผักพาย
อืม
เขาแล้ว
อืมผักอะไรก่อน
นี่ก็
ผักบานข้าวเอิญผักอะไรก่อน
ผักพาย
ผักขั้นจอง
ผักกันจอง
บ่แม่นกันจองนะ กันจองมันก็สิเป็นใบผัก
เออ
อืม
พาย
แม่นอยู่เอิ้นผักพายผักพายก็เอิ้นผักขั้นจองก็เอิ้น
อืม
อืม
พายใหญ่เพิ่นเอิ้น
บ้านบ้านบ้านเขาเอิญหนังสือ
เออ
ผักกันจอง
กันจองอยู่บ้านเอิ้น
อืม
ผักอีหิน
แต่ว่าทางอื่นผักพายไงเห็นบ่
ผักพายน้อยผักอีหินเอิ้น เอาใส่ถ้วยบ่ลูก
จ้า ลินดาครับไปไปถ่าเอาน้ำเมียไงไปลูกปะ ไปเร็ว
แม่เฮ็ดให้ลูก มันหวานจ้ะ นี่แม่เฮ็ดให้แล้วนี่ลูก
ปลาหรอก
ปลาแดกสิทอดปลาแดกอยู่นี่เอง ล้างปลาแดกมากไว้
อย่างนวดอ่ะ
อืม
ยินดาบอถ่ายคลิปหน่อย ฮะถ่ายคลิปด้วย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนอืม
ปลาหน้าแบบสดเลย
ปลามันเนื้อหวาน
หอม
มันบ่คือปลาตลาดปลาตลาดซ้อนนี่หัวอาหารมันบ่
แม่บ่แบ่งอ่ะ
ใส่
ตำหุ่งบ่กินบ่
โอ้กินไปเลย ยากบ่
ผู้เฒ่าแล้วตำมะเพ็ดแล้วก็ตำเอง
ส้มตำกับกะหล่ำ อืม
จำน้ำกับเขา นี่จังหน่อยมันก็ใหญ่แล้วก็นี่ล่ะ บ่ต้องยาก
เอาพี่จอยเลย
คือบ่ลูก ลูกโทรมา
อืม
ว่าสิตุนหยังก็บ่ได้ตุนจักเทื่อให้น้องนาวดองดองไว้
เราไปเก็บมะนาวมาให้ลูกค้านะครับพี่พี่ มะนาวลูกโตแล้วพี่ใส่แม่ไม่บ่
อยู่หลังบ้าน
อยากมาโชว์บ้าง
อยู่เรือน
บ้านน้อยมันไหม
หน้านั่นน่ะนะ เล่นประกาศนะ
อืม เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บมะนาวมาฝากพี่ๆนะครับ
มันรุ่นนี้ละมันหลายแล้ว
ว่ารุ่นนี้เลยเนี่ย นี่นี่กองนี้ขายอยู่ตลาดนี่โอ้โหหน่วยละหาเลยนี่
ใช่ ถ้าถ้าตอนนี้ก็ยี่สิบบาทอ่ะ
นี่อันนี้หน่วยไงอันนี้เบิ้ง
สี่ สี่หน่วยนี่สิบบาท
สี่หน่วยสิบบาทอันนี้หน่วยใหญ่หน่วยละห้าบาทมั้งเนี่ยหรือสามลูกสิบนี่แหละอืม
อืมประมาณนั้น
อืมอันแม่
สามหน่วยสิบ
เก็บมาให้ลูกค้าอืม
ต้นน้อยก็หลายแล้วเด้
อืม
เหลื่อมเหลื่อมเลย
ต้องเรียนหน่วยมันหน่อยมันก็มีน้ำอยู่
ต้องไปบีบเอา
นี่
ลูก
อืม
ต้องไปบายเบิ่ง
ไหนนิ่ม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 มากน้ำยิ่งเยอะ
ต้องบีบเบิ่ง
อืม
มันหน่วยใสๆนั่นเอาโลด บีบเบิ่งโลด มันอันนี้น่ะเอาโลด มันได้เบิดใส่ได้เบิดนั่น
ไปลินดาลูกลินดา แล้วล่ะบ่ย้ายป้าป้าท่านลาไปเถอะ
ไปละ
ไปไปกินข้าวปุ้นไปลูกปะ
เอา ไว้เอานี่
น้ำลูกกระปิด เอาถุงเลย
มาพี่มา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  โอ้ยหลังไงมัน แซ่บแซ่บแซ่บน้องดาแซ่บปะ
ไปไปเอาขนมมาหน่อยไปไปแม่แม่กินข้าวน้ำไป
พักด่วน
ไปเลย
ไป ไปล่ะคนเก่ง
มันหมดแล้วฮะ
ไป
ไปก็ลูกไปแล้วนะพ่อถ้าไปเบิ้งพญานาคไป
ไปเลย
เห็นไหมแต่บอกไปว่าพาไปเบิ้งเด้
ไปเร็ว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 
ไม่ลูกบอกง่ายๆลูก
บอกง่ายๆแม่สิพาไปจอหูเด้
แล้วพ่อพ่อจะไปส่งโรงงานมาเถอะ จะบอกง่ายพ่อพาไปเด้อโอเค
ไปเจาะหูเนาะ
ไปอยู่ในพ่อปะ
เดี๋ยวแม่สิพาไปเจาะหูไป
ไปไปอยู่น้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่ดังนี้เด้ปะ
โอเค เดี๋ยวตาตรงๆอย่ามาหลอกดิลูกไปเร็ว
อีพ่อทีนี้เด้น่ะ
อืม
พ่อพ่อใหญ่บ่อยู่นำนี้
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดูพ่อใหญ่ไปไสแล้วน่ะ เอ้าพ่อใหญ่บ่ปิดประตูบ่แม่นพ่อใหญ่ไปแล้ววะน่ะ
ไปไปลูกหลานไปไปค่ะ
เอ้าบ่ปิดประตูแล้วแม่นพ่อใหญ่ไปแล้วบ่
นี่แหละเอาดูนี่แหละ
ไปลูกไป
เอ้ยมันอยู่นี่แหละมาทางนี้มา
ไปอยู่ทางหันไป
เอามามาให้ป้าเบิ่งนี่ให้ป้าเบิ่งทางนี้
เอาเสียงลงนะลูก
เอาเสียงลงแน่แล้ว
เสียงลงเสียงลง
เพลงนี่มันติดลิขสิทธิ์
พอ อืมมันติดลิขสิทธิ์เบิ่นล่ะ
นี่เสียง
ก็อยู่นำบดอยแล้วว่าหนูต้องปิด
เออเออเออเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
อ่ะแม่แม่แม่เออเอาเอานั่น
เสียง ปิดเสียงลูก
ปลากรอบ
เอาไว้ข้างเทิง เอามานั่งพี่
อืมเอามาทางพี่เอ้ย
ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง ปิดเสียงก็สั่นแบบอยู่นี่ต้องปิดเสียงลูก เออเบิ่งเบิ่งกระดูกมันลูกอ่ะ
อืม อ่ะมาอ่ะ
เอานะ
ใช่ปลาหรือเปล่า
ใส่แล้วยาเฮ็ดแล้ว
นี่ปลาแล้ว
เปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดดังบ่ได้
ลินดาคันบ่เปิดคอยลินดาไปเบิ่งอยู่นำอ้าย
เสียงมันสิเข้า
ค่ะ
นี่นะแล้วฟังพ่อบุ๋มเว้าฟังพ่อบุ๋มเว้าก่อน ฟังพ่อบุ๋มเว้าก่อน
อย่าทำเสียงนี่
โอ้โอ้กินเองกินเองถ้าคันคันสั้นอาจารย์ลินดากับผักไว้ก่อนอันนี้มันสิย่อยใส่นี่มันสิเสียเอาไปเสียบแบตไว้
ป้าไปเสียบไป แม่ไปเสียบให้ปะ ป้าแม่สิเสียบให้อีกปะ เบิ่งเสียบยังเบิ่งจักเปอร์เซ็นต์นะ
นี่
ไว้ในยังหน่อยๆนึงปะ
เอากินกินสักกิน
เออบ่ต้องเปิด
แซ่บป่ะ
บ่ต้องเปิดเด้อ
เอาเปิดเสียงทำนี่อ่ะ ลินดากินส้มตำบ่
สิเคี่ยงให้มันล่างแล้วก็เคี่ยง
อืม
ใส่
เอ้ย นี่กินเนี่ย มันยังสบายสบาย
ครับ ทอดปลากรอบ
ว้าว เขาเติมมา กินส้มตำบ่
ๆกินไหมลูกกินไหม
กินได้ค่ะคนเก่ง
กินอ่ะ
อืม สามนั่ง ตำกินเองอย่ากินรสได้กินนั่นนะ แต่กินรสได้ก็ตำรสนั่น
อืม
มันยังตีว่าได้ไงเจ้าของตำ มันบ่กล้าตีได้ว่าอันบ่แซ่บนะ
คักขนาด มะนาวค่ะ
เอาหน้าหน้า
มะนาวเขาเนี่ยเอาใส่เป็นหน่วยเลย ฮะไปใส่
บทจะไปก็ไปดื้อๆครับ อุ้ยพี่จอยแซ่บยัง พี่พี่ไม่กินด้วยกันไหมครับ
เดี๋ยวหนูเอาไปให้ไหมคะ
ปลานา
เอาไปให้ลูกครับ
มัก พี่จอยมักยื่นมาเนี่ย
แม่
ยายมัก
เอาแม่มัก
ยายมักไปเศร้าเนี่ย
อร่อยมากพี่พี่ ตอนนี้เอาข้าวสวยมากินด้วยพี่พี่ มากินน้ำกันครับ อืม ข้าวเจ้าใส่ถ้วยกินแบบผู้เฒ่าเลย
เอาแม่ เพิ่นเพิ่นนั่งคิด เพิ่นนั่งคิดความเอื่อยแต่ว่าพ่อใหญ่ที่นี่นะเพิ่นเดินไปกอดพ่อใหญ่ไปจกจิตตะแลเข้าไป
พี่พี่มากิน ข้าวสวยด้วยกันนะครับ
อืม
โอ้โหขออนุญาตใช้มือครับ ขอสวยห้อง ข้าวเจ้าก็ป่าเนาะ
อันนี้นี่แซ่บเด้อปลาทอดเขาเจ้าฮ้อนๆเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
แต่หลากินผักลวกคนคืออยากกินผักลวก
อืม
นี่แหละผักลวกผักหนึ่ง
กินแบบนี้ร่างกายมัน
อืม
พักง่ายเรากินแบบนี้
เนื้อปลาครับ ข้าวเจ้าฮอนข้าวเจ้าฮอนนิ่มเนาะ เริ่มอ้วนหนาอ้วนหลังเลยแบบนี้ อิ่ม
อืม
ขั้น
ยุ่งกัดบ่
เป็นตัวน้อยนี่แหงกรอบค่ะ
หืม
กินได้เบิดทั้งก้าง อย่างว่า
ตัวเล็กอืม
ยำเบิด
ทอดปลาหน้าสดๆ ข้าวสวยมันทอด
อืม
ได้กินได้กินข้าวข้างนอกได้ทำไม ก๋วยเตี๋ยวกับอุ่นท้องเนาะ สู้กินข้าวไม่ได้
เอาไปกินข้างนอกมันมาแล้วคุยกับกินเอง
อืม
จังแม่ไป
อืม ก็ทุ่มหนึ่ง สองทุ่มอะไรนะ สองทุ่มครึ่งอะไร
อืม
สวยเบิดละ ได้ให้เบิด ได้ยังไงบ้างได้ให้เบิด พี่พี่คืนนี้จะลืมมาซื้ออัน ของช่วยบุ้มหน่อยนะครับ อยากเบิด กรอบ อืม ว่าเขาปะเอาปะ
อืม
เอาปะ
อ๋อไม่
ยิงมาบังมาไม่เบิดปะ
พอนี่เดี๋ยวพอ
แต่มาหลายเบิด
ข้าวปุ้นอยากกินผักลวกยังวะ
อืม แบบกรอบ อืม ปลาช่อนมันยังเนี่ย
อืมมันทำ ทำมัน
นั่นมะพร้าวอ่ะ เนี่ยมันหมูปกติ มีสองน้ำ
น้ำหนูกับมวยเจียวไข่ให้บุมมวยเจียวอัน
น้ำมันพืช น้ำมันพืช
น้ำมันมะพร้าว
อิ่มละ อืม โอเคพี่เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับเจอกันในไลฟ์สดนะครับ โอเคพี่ๆฝากกดติดตามหน่อยนะครับสวัสดีครับ อิ่มแล้ว